ไปชมงานกันครับ งานอะไรไปดูกัน เกี่ยวกับสัตว์แน่นอน
ป้าบอกเมื่อวานมาซื้อที่นี่
งานแสดงพันไม้นานาชาติและสัตว์เลี้ยงครับ นี่ฮะมากับคุณอ้อย
นี่ก็คือพี่โถกินแล้วก่อนตอนนี้โถจะกินได้อยู่
ใช่ไก่พันธุ์พาโล
จะแคะได้อยู่ไหม
แต่ถามสัตวแพทย์บอกไม่เหมาะอ่ะ
ไม่แนะนำใช่ไหมแก่
ใช่เพราะว่าพี่โถอายุเยอะแล้ว เราไม่รู้ว่า แต่ละยี่ห้อเนี่ยอันนี้สัตวแพทย์บอกผมนะ
โซเดียมมาก
ใช่มีโซเดียมหรือว่าใส่อะไรเข้าไป อาหารหมาอาหารแมวเยอะ มีป้อนอาหาร กระต่ายกับหนูเกวี่ครับ20 บาท สนใจเหรอ
เอา20
เอา20นะ เลือกเอา
เดี๋ยวนะคะ อันนี้ยังไม่ได้ใส่ผัก รู้จัก จับ จับพี่ต่าย เงียบเงียบ จับ ไอ้จับเลยจับแล้ว ไหนตัวไหนก็เอา ตีกระต่าย เอ้ยนักเลงเอ้ย โอ้ย อโดน
เมื่อก่อนเขาชอบพันธุ์นี้มากเลยแหละ อันนี้จระเข้สตาฟนะครับ ของพี่เอ็กซ์ลำพูนนะครับฟาร์มจระเข้ อันนี้ลูกจระเข้นะครับ วายุคุงมีเพื่อนด้วยนะครับ เจอสาวนะครับ อันนี้จะเป็นลูกจระเข้น้ำจืดนะครับคุณผู้ชม ทางฟาร์มลำพูนเขาเอามาใส่ตู้ปลาไว้เลยนะครับ แล้วก็มีกระบะ น้อยๆให้น้องๆเล่นนะครับ นี่สายพันธุ์น้ำจืด นะครับ นอกจากนั้นก็จะมี พวกไก่สวยงามครับ ก็จะมีไก่ซิลกี้นะฮะ ไก่ซิลกี้นะ ที่ผมกับคุณออยเคยเอาไปให้พ่อตานะครับ จะไม่ได้ว่าเราเคยถ่ายทำเทปไก่ซิลกี้หรือยังก็ไม่รู้เนาะ นี่เป็น red iguana นะครับผม ตัวเมียนะครับ กล้องผมไม่ซูมเลยนะครับ red iguana นะครับ มี chameleon veil นะครับหนึ่งตู้นะครับ นี่ หนึ่งตู้จ้า ตัวนี้ bearded dragon นะครับ แล้วก็จะมีเต่าบกนะครับมีเต่าเกรปฟรุต นะครับเต่าเกรปฟรุตนะ แล้วก็ตรงนู้นเป็นสุคาต้าครับ ในโซนของ ฟาร์มจระเข้ลำพูนก็จะมีประมาณนี้นะครับผม ปลาหางนกยูงสีสันต่างๆนะครับ ใส่ถุงไว้เลยนะฮะ พร้อมหิ้วเอากลับบ้านครับ อันนี้ปลากัดนะครับปลากัดแฟนซีนะฮะ ปลากัดแฟนซีโคยต่างๆนะครับ half moon นะฮะ half moon โคยนะครับ คุณออยกำลัง ดูงานฝีมืออยู่นะครับ
โอ้งูเหมือนมากเลย
ใช
นี่เหมือนไอ้ฮาจิเมะแต่ฮาจิเมะไม่ตาแดงไอ้นี่อันนี้เหมือน
่ นี่บานาน่าเหมือนมากเลย
เหมือนฮาจิเมะมาก
บานาน่า มีจุด
ช่อง
มีจุดชัดเจนของมอส โบอานะ
เขียว
ดูไอ้ลายพายนี่เหมือนเลย นะ งานฝีมือนะฮะ ใครสนใจมาดูได้นะครับงานมีถึงวันที่12นะ นี่นะครับ ศูนย์แสดงสินค้านะครับเชียงใหม่นะจ๊ะ ใครอยู่ละแวกใกล้เคียงมาได้เลย หรือใครจะอยู่ นราธิวาสตีตั๋วขึ้นบินมาได้เลยครับนะ
อันนี้เหมือนไอติมไม่เหมือน
ฮะฮอนฟอกนะฮะงานเหมือนมากเลยฮะ หรือว่าถ้าใครอยากได้ซื้อออนไลน์นี่ก็ติดต่อทางนี้นะครับ ดูคุณออยสนใจมากเลยแหละ
ใบเสร็จจะได้รับฟรีเลยทันทีค่ะกระเป๋า
โซนของ exotic ครับ
shopping bag 1ใบหรือจะเปลี่ยนเป็นนะคะกระป๋องน้ำดื่ม 1 ชิ้นค่ะ
ก็จะมีงูบอลนะครับมอสต่างๆนะ
ส่วนสำหรับในงานนะคะที่เราจัดขึ้นในปีนี้กับ
นี่
Sale of the Year at เชียงใหม่ค่ะ ไม่ว่าจะห้องนอนครบครันค่ะ ถัดไปในโซนของ Motor Sale of the Year มากกว่า
งูเหลือมไหล มอสเลยครับ
20 ค่ายนะคะ อย่างเช่นมองหาประหยัดพลังงานรถไฟฟ้า
อันนี้พร้อมใบไหมพี่
แล้วก็ในตัวของนะคะ
พร้อมใบครับ งูเหลือมไหลมอสเลยนะครับ
รถ EV นะคะเรียกว่าครบครันด้วย ราคาเริ่มต้นรถไฟฟ้าในงานหลากหลายค่ายสตาร์ทเพียงแค่400,000กว่าบาทหรือจะเป็นทั้งดาว 0% และนะคะพร้อมรับค่ะสิทธิพิเศษมากมายจองรถวันนี้หรือว่านะคะท่านไหนที่สนใจเพิ่มเติม
ท่านสนใจยังมาดูได้นะหรือว่าจะติดต่อทางเพจของ พ่อค้าแม่ค้าก็ได้นะครับ
สามารถติดต่อสอบถามได้ทุกๆค่ายชั้นนำกันเช่นเดียวกัน ถัดมาค่ะ เจอกับนะคะตลาดอาหารย้อนวันวานซึ่งจะอยู่ฝั่งซ้ายมือสุดไปจนถึงฝั่งของแห้งนะคะ
ลานประกวดด้วย น้องแมว
เรียกว่างานนี้สุดคุ้มกันเลยทีเดียวแพ็กเกจสุดคุ้มนะคะถัดไปเจอกับโซนของแสดงผ้าไหมผ้าไทยของดีศรีล้านนาโซนของการจัดแสดงพันไม้นานาชนิดนะคะ
นี้นะครับ พวกหนูดัมโบ้แรดนะครับผม อันนี้หนูไร้ขนนะครับ
พันไม้และก็สัตว์เลี้ยงถัดไปค่ะเพิ่มความรู้ให้กับนะคะทุกวัยเลยกับในโซนของตลาดหนังสือ
ถ้าที่เชียงใหม่นี่พี่โจ๊กแกจะดังนะครับแล้วก็ หนูไร้ขนนี่แกเพาะออเดอร์แกเยอะเลยนะฮะ
เชียงใหม่นะคะ วันนี้หนังสือเริ่มต้นเพียงแค่เล่มละ
หนูไร้ขนนะใครสนใจสอบถามได้นะครับทักไปสอบถามได้
20 บาทเท่านั้นและสำหรับนะคะเรื่องของการช็อปค่ะโซนถัดไปให้ลงทะเบียนค่ะสำหรับการแข่งขันในพรุ่งนี้ โชว์วิ่งแข่งกระต่ายกับเต่านะคะ บอกลานิทานอีสปที่เราเคยเจอมา ซ้ายมือของเวทีจะเป็นจุดลงทะเบียน และนะคะเป็นจุดสนามแข่ง ใช้คำว่าสนามแข่งของเต่าและกระต่ายนะคะ น้องๆปลอดภัย safety ทุกตัว เราจะปูนะคะพื้นด้วยพรมนะคะ เรียกว่าเป็นหญ้าเทียมเลยละกัน แล้วก็จะมีทั้งลู่วิ่งต่างๆ แต่อุบไว้ก่อนค่ะ หน้าตาของสนามแข่งจะออกมาหน้าตาไหนนะคะ มาให้กำลังใจกับน้องเต่าแล้วก็น้องกระต่ายได้
คุณออย บอกให้คุณออยช่วยเป็นตากล้องให้
กับโชว์แข่งขันวิ่ง 7 นะคะ 7 พฤศจิกายนหรือว่าวันพรุ่งนี้นั่นเอง
คุณออยสนใจแต่กระต่าย
15 นาฬิกาเป็นต้นไปสำหรับการลงทะเบียน และในวันที่ 10 ค่ะ เอาใจนะคะ หลายท่านที่ชื่นชอบสำหรับสัตว์เลี้ยงสุดแปลกวันนี้กับการประกวดงูและก็งูสวยงาม เจอกันในวันที่ 10 ค่ะ ซึ่งก็จะลงทะเบียนเวลาโดยประมาณ 15 นาฬิกานั่นเอง
หอยทาก
ถัดไปค่ะประกวดการตีคู่กับสัตว์เลี้ยงสัตว์นะคะ
หอยทากแอฟริกันนะครับ
Exotic Pet ไปจนถึงค่ะวันนี้สำหรับหลากหลายสายพันธุ์ตั้งแต่ต้นไม้นะคะ
อันนี้คุณออยเป็นตากล้องนะครับบอกให้ก่อน
ไปจนถึงค่ะสัตว์เลี้ยงที่เรียกว่าหายากเลย
ค่อยๆดูก่อน
อย่างเช่นวันนี้น้องๆมาถึงในงานปุ๊บน้องๆทุกคนให้ความร่วมมือนิดนึงนะคะ ถ้าหากเราเจอป้าย
อันนี้ทารันทูน่า
จากร้านค้าไหนที่
golden นีด
บอกนะคะ เรียกว่าเขียนไปเลยว่า พยายามจะจับน้องให้อาหารน้องให้น้องๆทุกคนให้ความร่วมมือด้วยรวมไปถึงกรงของน้องงูนะคะน้องๆอย่าเคาะกระจกนะคะ
นี่ก็เป็น โซนงูคอนนะครับ
เดี๋ยวน้องงูจะ
งู corn snake
ตื่นนะกี้ไปคุกกี้ของสามเลย 20 บาทเท่านั้นแต่อาหารข้าวกระต่ายนะคะ
อันนี้เป็นโซนงู corn นะครับ มอสต่างๆนะครับผม
แล้วก็น้องหนูก็สามารถไปเจอกันได้ค่ะอีกหนึ่งโซน
ใครสนใจยังมาดูได้นะอีกหลายวันเลย
20 บาทเช่นเดียวกันนะคะเรียกว่าให้อาหารลูกน้องเพียงแค่
นะครับ แล้วก็มี milk snake นะครับ
20 บาท ก็สามารถอุ้มน้องได้กอดน้องได้รับน้องนะคะถ่ายรูปแล้วก็อย่าลืมเช็คอิน
milk snake แล้วก็มีงู king นะครับ
ติดแฮชแท็กค่ะการจัดงานครั้งนี้กันด้วย
Black King Snake นะครับก็ยังมีนะ
อย่าลืมจนถึงวันอาทิตย์ที่ 12 พฤศจิกายนนั่นเอง
นี่ Black King Snake นะครับ
เจอกันที่นี่ 9 วันเต็มค่ะ
นี่ฮะ
ส่วนตอนนี้เดี๋ยวเราพักเบรกกับบทเพลงเพราะกับบรรยากาศนะคะว่าวันนี้เราจะเจอกับร้านค้า
มีเด็กๆสนใจนะครับเยอะแยะเลย งูบอลนะครับ albino นะครับ
ที่นำสินค้าเกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงมาจัดจำหน่าย เริ่มต้นไม่ถึง
albino นะฮะ
10 บาท เราย้ำเลยว่าสอบถามได้ทุกร้าน
normal นะครับ
ทั้งโปรโมชั่น 1 แถม 1 2 แถม 1 นะเขาแถมกันเยอะ
normal 1,500ครับ
แล้วก็จะมีนะคะเรียกว่าของแถมพรีเมียมอื่นๆเอาใจค่ะนะคะ
เอาราคา standard เลยครับไม่แพงนะครับ
วันนี้สำหรับหลายๆคนที่มีสัตว์เลี้ยงอยู่ที่บ้านนั่นเอง
ใครสนใจมาดูได้นะครับ
ส่วนตอนนี้บทเพลงพร้อมแล้วนะคะกับบรรยากาศช่วงนี้กับบทเพลงกันไปก่อนค่ะ
ราคาไม่ได้แพงเลยฮะ มอสพื้นๆทั่วไป นะครับ คุณออยมาเอาไปละ แขนผม แขน ครับ Black King นะครับ คาบงูนะครับใครไม่เคยเห็น มีด้วยเหรอคุณไม่เคยเห็น นะครับ งูคอนนะครับขนาดใหญ่นิดนึงนะฮะ
ไอ้นี่เหมือนมันจะลอกคราบ
นะครับแล้ววัน exotic เด็กเริ่มชอบนะครับแล้วก็ hognose นะครับ
นี่ตัวนี้ตัวใหญ่
ครับผม hognose ตัวใหญ่จ้า
จับได้ไหมคะ จับได้
สวยงามจริงๆเลย นะครับ ประมาณนี้นะครับโซน exotic นะครับผม แล้วก็จะมีป้ายต่างๆนะครับ